ทะเลเดือด ญาญ่านุ่งแซ่บน้อยชิ้น เผ็ดแบบนี้พี่แบร์เห็นหรือยังนะ เป็นนางเอกสาวซุปตาร์ขวัญใจแฟนๆทั่วบ้านทั่วเมืองเลยล่ะค่ะสำหรับสาวญาญ่า อุรัสยา ต้องบอกเลยว่านาทีนี้เธอมาแรงจริงๆ ทั้งงานละคร พรีเซนเตอร์ งานถ่ายแบบรีวิวโฆษณารุมจีบเพียบ และแม้จะดังแค่ไหน เธอก็ยังคงน่ารัก และเป็นกันเองตั้งแต่วันแรกที่เข้าวงการจวบจนถึงทุกวันนี้วางตัวดีมาโดยตลอด ล่าสุดสาวญาญ่าก็แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวทะเลพักผ่อนชิลๆกับแม่ปลา พร้อมสาดความแซ่บเบาๆ แต่ทำเอาแฟนคลับหลายคนใจสั่นเลยทีเดียว และญาญ่าได้โพสต์แคปชั่นสุดจี๊ดว่าแต่ภาพนี้หวานใจอย่างพี่แบร์ณเดชน์เห็นแล้วหรือยังว่ามี feedback ยังไงนะ